สี่ ราศีดวงพุ่งเงินทะลักรวยเป็นล้าน ดวงแรงไฮไลท์ที่สุดก็คือเรื่องเงิน ดวงดีแบบเงินทะลักจนต้องตกใจ ปลดหนี้ได้ แถมมีเงินเก็บเป็นกอบเป็นกำอีกต่างหาก ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ สี่ราศีดวงพุ่งเงินทะลักตั้งตัวไม่ทัน ได้แก่ หนึ่ง ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน คนราศีพฤษภเป็นพวกคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง คือไม่เคยเลยสักครั้งที่จะขาดสภาพคล่อง ช่วงไหนใช้เยอะ จ่ายเยอะ ก็ดันมีจ่ายตลอด เรียกว่าเป็นราศีที่เงินไม่ขาดมือเลยทีเดียว พูดถึงโชคลาภในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภขอให้พักๆไว้ก่อน สำหรับพวกที่เล่นหรือแทงอะไรสักอย่าง เดือนสองเดือนนี้ไม่มีโชคลาภวิ่งเข้ามาเลย เรียกว่าแทงหายเลยดีกว่า เพราะฉะนั้นพักผ่อนก่อน ไม่ต้องเล่นให้เสียเวลา เพราะที่จัดเต็มและจะพาเงินกระเป๋าทะลักจริงๆ นั่นคือเงินที่ได้จากการทำงาน ลงมือลงแรงล้วนๆ เรียกว่าลงมากได้มาก ลงน้อยได้น้อย ที่สำคัญก็คือผลผลิตออกดอกแล้ว ใครเคยลงทุนหรือทำธุรกิจอะไรไว้ เตรียมเปิดกระเป๋ารอได้เลย เงินสะพัดแน่นอน ส่วนคนทำงานใช้แรงงานอย่างเราก็ไม่ต้องกังวลมีรายได้มากกว่าสองทางเข้ามาแน่นอน ที่เคยเจรจาหรือเกริ่นๆอะไรกันไว้ มีบทสรุปที่ชัดเจนช่วงนี้ แถมยังได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำ ไม่ต้องกังวล สอง ราศีเมถุน ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบหก กรกฎาคม คนดวงดีแห่งปีต้องยกให้ชาวราศีเมถุน ดวงดี ดวงแรงมาก คิดอะไรก็สมหวังตลอดปีเชียวแหละ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของคนราศีนี้เลย จะบอกว่าคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองอย่างน้อยไป ช่วงเดือนสองเดือนชาวราศีเมถุนโดดเด่นมากเรื่องเงินทองและเรื่องงาน ถ้ามีเคยไปสัมภาษณ์หรือเจรจาอะไรไว้ ผลตอบรับดีมาก เริ่มงานได้ทันที และอย่างที่บอกว่าคือคนดวงดีแห่งปี เพราะฉะนั้นเป็นโชคลาภไม่ต้องพูดถึง สามารถปลดหนี้หลายๆหลักได้เลย แต่อย่าพาตัวเองตกต่ำ เคยทำดียังไง ก็ทำอย่างนั้นเหมือนเดิมนั่นแหละ ดวงดีแล้วจิตใจต้องดีด้วย สาม ราศีกรกฎ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม รับทรัพย์เรื่อยๆ น้อยๆ แต่นานๆ ต้องยกให้คนราศีกรกฎที่ผ่านมา แม้จะไม่ค่อยมีเงินเข้ารัวๆ แบบราศีอื่นๆเขา แต่ลองนึกย้อนไปดูว่าเคยเงินขาดมือไหม คือมีเงินใช้ตลอด มีเก็บบ้าง ไม่มีเก็บบ้าง แต่มีใช้ตลอด คนราศีนี้ ต่อจากนี้เตรียมเปิดกระเป๋ารอได้เลย ไม่ใช่แค่เรื่อยๆ น้อยๆ แต่นานๆ อีกต่อไปแล้ว เพราะคราวนี้ต้องเรียกว่า บิ๊กไฮไลท์สำหรับราศีกรกฎ มีเงินพุ่งเข้าหาแบบไม่ทันตั้งตัวแน่นอน โชคลาภจัดเต็ม อยากเล่นหวย รวยเบอร์ก็มีดวงทางด้านนี้เต็มๆ เผลอๆจะตั้งตัวได้เลยเชียวนะ แต่ดวงดีแบบนี้ น่ากลัว ต้องหมั่นทำบุญ สวดมนต์ไหว้พระ ทำจิตใจให้สะอาดผ่องใสไว้ด้วย โชคลาภมักมาพร้อมกับเรื่องไม่คาดฝันเสมอ สี่ ราศีกุม ผู้ที่เกิดวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม คนที่หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองที่แท้ทรูก็คือ ชาวราศีกุม บอกเลยว่าเรื่องโชคลาภคนราศีนี้ยังไม่โดดเด่น แต่ที่เป็นไฮไลท์ต้องเน้นเลยก็คือเงินจากการทำธุรกิจและการลงทุนอย่าเพิ่งร้องว่าไม่มีธุรกิจและไม่เคยลงทุนจะมีเงินเข้ามาได้อย่างไร ใจเย็นๆก่อน เพราะสองเรื่องจะเงินไหลเข้ามาได้คล่องที่สุด ใครที่ทำธุรกิจหรือลงทุนอะไรไว้ มีเกณฑ์ได้เงินทะลักเข้าคลังอย่างสูง บอกไว้ตรงนี้เลยว่าการเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่ไม่ใช่การลงทุน ส่วนคนที่ไม่มีทั้งธุรกิจและไม่เคยลงทุนก็ใช่ว่าจะเงินไม่ทะลัก เพราะดวงเรื่องเงินโดดเด่นมาก ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไม่เว้นแม้กระทั่งงานประจำ หรือหาเช้ากินค่ำใช้แรงงานทั่วไปอย่างเราๆ หรือหาเช้ากินค่ำใช้แรงงานทั่วไปอย่างเราๆ มีเงินเข้ามาให้ใช้สอยได้คล่องมือขึ้นอย่างแน่นอน แต่ถามว่าจะมีมากเท่าคนมีธุรกิจหรือลงทุนไหม ตอบชัดๆเลยว่าคงไม่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ